สวัสดีทุกท่านครับ ผมก็มาต่อกันที่ราคาน้ำมันเนาะเบื้องต้นก็ ปิดแดงแรงเทขายนะครับทำเนื้อเทียนต่ำกว่า demand ชุดนี้นะครับผมทำให้ราคานั้น ส่งสัญญาณของฝั่ง buy ขึ้นไปทดสอบแนวต้านนะครับ ไม่สามารถทำ high ที่สูงกว่า high เดิมได้นะ แนวต้านนะครับ เก้าสิบจุดสองหก เอาอยู่นะ ก็ส่งราคาลงมาต่อนะครับ หลังจากทดสอบเสร็จ ก็มีโอกาสวิ่งลงไปหาแนวรับถัดไปนะครับ แปดสิบแปดจุดศูนย์สี่ นะฮะ แนวรับที่จะใกล้ที่สุด <coughs> แนวรับถัดไปครับ แปดสิบหกจุดแปด ครับ แล้วก็ แปดสิบหกจุดศูนย์ แล้วก็ แปดสิบห้า นะครับผม ก็จะอยู่ในกรอบประมาณนี้นะ มีโอกาสย่อลงมาในทิศทางประมาณนี้นะครับผม ในส่วนของภาคบ่ายถ้ามีการเด้งราคากลับขึ้นไปต่อนะ ก็พิจารณาเล่นฝั่งเซลได้นะครับ กดตัวลงมาเพื่อทดสอบแนวรับตามแนวราคานี้นะครับผม โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ สวัสดีครับ